เห็นเขาขายคิดว่าขี้หินพี่น้อง บอกได้ว่าขี้หินนั่นนี่โอ้แก้ได้บาทนี่ ว่าหอยนางรมแบบนี้หอยนางรม ว่าแม่นขี้หิน ขี้หินได้แก้ได้วะ บาดมือนี่ โอ้
กินยังไงสัน
ฮะกินอะไรสัก ยี่สิบแซ่บ
โอ้มาได้มาได้กินมาได้กินมาได้ มันคือแข็งแฮะ
อืม จะสิบอกจะได้เนาะห้าสิบอกนะ
ก้อนตีแล้วใช่ไหมเนาะ
อืม อืม
เอาแล้วกินง่ายดอกอันนี้มันกินไม่ได้ดอก
อืม
จะกินได้ อันนี้หอยยัง หอยง่ายป่ะ
เดี๋ยวแกะได้เนาะเนาะ ไม่ต้องแกะ
กัดเอากัด
แกะได้ได้พี่น้อง
กัดเอาเลยขอยเห็นเขาจะเห็นนะ
โอ้ยานบาดมือบ่กะ
ขอยเห็นเขาจะกินเขาจะกัดเอานะ
บ่
อืมกัดแล้วก็งาบออก
นี่มันของหนักนี่ หอยนั่งดอกนั่งโลงโอ้นั่งดอกพี่น้องตัวหิน
มูแต่หอยนางรำข่อย
อืม ตาใกล้โลดพี่น้อง กินโลด
โอ้แซ่บอีหลี
บ่นี่ผู้บ้านนี่
อ๋อ ตัวนี้แซ่บตัวนี้แซ่บ
นี่ สดเลยนี่
โอ้หาได้เคยกินได้ข่อยเลย
น้องเลย
มึงแม่นี่
หัวมันนี่
สดๆเลย แดงๆอ่องตอง
นี่ให้สดครับตัวนี้ กินใกล้โลดหน่อย
อี
อืม
เบิ่งน้ำหน่อยเลยนะ
อืม
ไปทำเงี้ยแล้วเนาะ
อืม อืม
เฮ็ดอะไร
ฮะ หมดดีตากันเนี่ย
เนี่ยได้
เออมันแก้ไม่ได้หรอ ใช่ปะ
สูงมันสิมีไหนเออเนาะ
อืมเฮ้ย โอ้
โอ้มันแกงยากเลย
อืม
เฮ็ดได้เดี๋ยวมันสิกินได้
สิกินอยู่บ่เนี่ยนี่
มันก็มีร่องของมันอยู่ได้นี่
ลองเบิ่งอ่ะเงาเบิ่ง
เบิ่ง
แจ่วแซ่บเบิ่ง
ที่สูตรข่อยสูตรเด็ดเลยเบิ่ง ใส่ละ
เกือบบ่ได้กินสังแกขี้หินออกมาแต่ถ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ข้าวกินดี โอ้ สุดยอด สดๆเลยเนี่ยเนาะ
โอ้ยังดิ้นอยู่
ยังดิ้นอยู่เนาะโอ้สุดปากให้หลายเขาสิได้กิน โอ้โห อืม
แต่แซ่บเลย
อืมนี่ โอ้กินแบบใดล่ะนี่จะสิเลยเนาะ
ใส่ปลาแล้วก็ยำมาแล้ว
ว่าสดๆเลยล่ะนี่เอา ครับดีพี่น้องเอ้ย นี่
เบิ่งนี้คุณ
ป้าทุก แจ่วหวาน
มันย่อยๆอยู่
อืมสดๆเลยเนาะ ดีตั้งแต่แรกตัวนี้พี่น้อง ไก่โลดนะ
อะไรเคยเคยกินก็ได้
เอาไปไหม เพื่อสิแก้ได้เนาะ โอ้ยเป็นแสบเลย อืม ออกหน้าแพ้พี่น้องเลย ป้าทุก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่
ช่วงเวลาต่อไปนี้
อืม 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 สุดยอดเลยหวานเลยเว้ย อืม ตัวเจียวน้ำนะ อืม โอ้เต็มปากนี่ ปาก โอ้
ครับ ส้ม หวาน โอ้ย ข้างนอก
โอ้สุดยอดเลย สมัครเลย
เผ็ดเผ็ด เผ็ดหลายเผ็ดหลาย
โอ้ยนี่
พอละพอละ
สดๆเลย กินจุดสมัครกันพี่น้องเนี่ย นี่ เข้มข้น ปลาตัว อืม โอ้หวานเจี๊ยบเลย สอง กินสดๆแบบนี้ครับ ไก่โรดพี่น้องเลย โอ้ น้ำเจียวเข้มข้น ตอนนี้ นี่ เกิดน้ำเคยกินเขาจะเกลือเนี่ยสดๆแบบนี้หากินยาก อืมพี่น้องเนี่ย แซ่บๆเหมือนกัน อื อ้าวสุดยอดเลย หอยนางรมแซ่บอีหลี เลี้ยงขายบ่ เลี้ยงหน้าได้อยู่ อืม คักอีหลี พอแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องสิย่านนำส่ำนี้แหละ สุดยอด
ดาวน์โหลด เอ็ม เจ สะดวกได้แล้วพี่น้องมื้อนี้ของธนาคารมโนหารเจแปนลาวผ่าน Google และ Play Store สะดวกง่ายและว่องไว
ไปเด้โทรมาเนาะ ฮัลโหล
ไอ้บัวไลโอนเงินให้แน่
สิโอนจังได๋แหละ สิเข้าไปธนาคารก็ใกล้หลายไปยากนี่อยู่ไฮ่อยู่นานี่ โอ้เฮ็ดจะได้เด้สิโอนได้เนาะขี้คร้านก็ไปธนาคารเด้แน่งใกล้นี่ เฮ็ดได้เนาะ เออ โอนทาง เอ็ม เจ สะดวกก็ได้ตัว เอ็ม เจ สะดวกก็มีแห่งสะดวกง่ายว่องไวเดี๋ยวสิโอนก่อน โอนเรียบร้อยบาทนี่ นี่มันสิยากหยังมี เอ็ม เจ สะดวกของธนาคารธนาคารเจแปนลาว
หึ คือโอนเงินเข้ามาไวแท้ คือว่าค่าเลี้ยงควายอยู่ อื้อได้เงินแล้วบัดนี้